ครับ สวัสดีครับ ผมรองศาสตราจารย์ดรอนันต์บุญสนองนะครับ เป็นอาจารย์ คณะบริหารธุรกิจนะครับ สาขา บริหารธุรกิจมหาบัณฑิต หรือว่า เอ็ม บี เอ ของมหาวิทยาลัยเกริกนะครับ วันนี้ก็ จะมาพูดถึงในสิ่งที่ ผมจะรังสรรค์สิ่งที่มันเป็นนวัตกรรมนะฮะ ซึ่งก็เป็นนวัตกรรมเกี่ยวกับความคิด นะครับ ที่มีความสนใจนะฮะ ในการที่จะ ศึกษา นะฮะ เกี่ยวกับในเรื่องของภาวะผู้นำหรือว่า leadership ซึ่งแน่นอนนะฮะ ปัจจุบันเนี่ยนะฮะ ในเรื่องของ leadership เนี่ยนะฮะ ก็ เป็นที่ สำคัญนะฮะ กับทุกๆองค์กรหรือว่าทุกๆหน่วยงาน นะฮะ ถ้าผู้นำหรือว่าผู้บริหารมีภาวะผู้นำแล้วเนี่ยนะฮะ มันก็จะเป็นสิ่งกุยทางไปสู่เป้าหมายที่จะนำทางไปสู่ความสำเร็จอย่างหนึ่ง นะฮะ ต้อง เล่านิดนึงนะฮะ โดยส่วนตัวเนี่ยนะฮะ ผมโชคดี นะฮะ หรือว่าอาจจะเป็นเพราะว่าพรหมลิขิตนะฮะ ก็ว่าได้ นะฮะ ที่ทำให้ รู้จักนะฮะ บุคคลที่เป็นต้นแบบในเชิงพฤติกรรมของสังคมคนหนึ่ง นะฮะ ที่สมควรที่จะนำเอามาเอาวิถีชีวิตของท่านนะฮะ เอาแนวปฏิบัติของท่าน นะฮะ ที่จะมาศึกษา โดย โดยใช้การปรึกษาศึกษาในเชิง ในเชิงของการประยุกต์ นะฮะ ประยุกต์เข้ากับ ทฤษฎีภาวะผู้นำนะฮะ บุคคลคนนั้นนั่นก็คือท่านศาสตราจารย์นะฮะ นายแพทย์ดอกเตอร์กระแสชนะวงศ์ นะฮะ ที่ผมบอกว่าผมโชคดีนั่นก็คือ เอ่อท่าน นะฮะ ท่านเป็นบุคคลที่เชื่อว่าเป็นเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังถึงความเป็นมาและความสนใจเชื่อว่านะฮะ ท่านเป็นคนที่ไม่ธรรมดาแน่นอน และความโชคดีอีกอย่างหนึ่งนะฮะ นั่นก็คือของมหาวิทยาลัยเกิก ซึ่งมหาวิทยาลัยเกิกเนี่ยนะครับ ได้เปลี่ยนผ่านมาหลายยุคหลายสมัยนะฮะ ผมก็อยู่ในช่วงนั้นนะฮะมานะฮะ แต่ว่าผู้นำนะฮะ หรือว่าผู้บริหารของมหาวิทยาลัยเกิกแต่ละยุคแต่ละสมัยก็มี ลักษณะที่แตกต่างกันออกไป แต่มหาวิทยาลัยเกิกเนี่ยโชคดีในตรงที่ว่านะฮะ ยุคสมัยนี้เนี่ยนะฮะ เป็นสิ่งที่ท้าทาย นะฮะ พวกเราก็รู้กันในส่วนของการเกิดวิกฤตอะไรหลายๆอย่าง นะฮะ มันก็ทำให้ ระบบเศรษฐกิจหรือระบบสังคมอะไรต่างๆเนี่ยแปรเปลี่ยนไปนะฮะตามกระแส นะฮะดังนั้นเนี่ยนะฮะองค์กรต่างๆจำเป็นที่จะต้องปรับตัวแล้วก็เปลี่ยนแปลง มหาวิทยาลัยเกริกโชคดีอย่างที่บอกว่าก็คือเราได้ผู้นำนะฮะผู้นำที่เป็นต้นแบบนะฮะทางสังคมแล้วก็ผู้นำที่มีต้นทุนในเชิง พฤติกรรมที่สูงมาก นะฮะหรือเราใช้คำว่ามีเครดิตทางสังคมที่สูงเป็นที่ยอมรับนะฮะเข้ามานะฮะเข้ามากอบกู้นะฮะเข้ามาเป็นส่วนที่สำคัญในการที่จะ ผลักดันภารกิจของมหาวิทยาลัยเกริกโดยเฉพาะอย่างยิ่งที่เกี่ยวกับการศึกษากับธุรกิจการศึกษาต้องใช้คำนี้นะฮะธุรกิจการศึกษาเพราะว่าการศึกษาในปัจจุบันเนี่ยนะฮะ พวกเราก็ทราบกันอยู่ว่ามันมีการแข่งขันกันสูงนะฮะจำเป็นที่จะต้องใช้ ผู้นำที่มีลักษณะพิเศษ นะฮะลักษณะพิเศษที่จะ เข้ามานะฮะช่วยในเรื่องของการที่จะขับเคลื่อนภารกิจในด้านการศึกษาให้บรรลุเป้าหมาย นะฮะดังนั้นเองเนี่ยนะครับจึงเป็นที่มาของการที่ ผมอย่างที่บอกก็คือ โชคดีที่ได้รู้จักคุณหมอนะฮะผมจะใช้คำสั้นๆว่าคุณหมอกระแสละกัน นะฮะเพราะนั้นเนี่ย ท่านได้เข้ามาเป็นอธิการตรงนี้นะฮะได้มีการเปลี่ยนแปลงนะฮะในหลายๆสิ่งหลายๆอย่าง นะฮะแล้วก็มีการกำหนด direction การกำหนดทิศทางของของมหาลัยนะฮะที่ชัดเจนมาก นะฮะอันนั้นเนี่ยก็เพราะอย่างหนึ่งนั่นก็คือเอ่อท่านมีต้นทุนอย่างที่บอกนะฮะทั้งต้นต้นทุนทางสังคมก็ดีนะฮะต้นทุนที่เป็นในเชิงพฤติกรรมก็ดีเป็นที่ประจักษ์นะฮะโดยทั่วไปอยู่แล้ว นะครับดังนั้นเนี่ยนะครับจึงทำให้ผม สนใจในการที่จะ เขียนหนังสือ นะฮะเพื่อที่จะนำเอาสิ่งที่มันเป็นหลักการ นะฮะหลักการนั่นก็คือหลักการที่มันเกี่ยวกับในเรื่องของภาวะผู้นำ นะฮะที่มีนักวิชาการนะฮะทั้ง ต่างประเทศก็ดีหรือว่านักวิชาการชาวไทยก็ดีนะฮะได้ได้เขียนไว้ นะฮะประกอบกับที่จะมาประยุกต์กับนะฮะในส่วนของ เอ่อแนวทางในการปฏิบัตินะฮะของเอ่อท่านคุณหมอกระแส นะฮะแล้วท่านเองเนี่ยนะฮะก็ ผม ผมได้ศึกษาจาก ตำราหลายเล่มนะฮะโดยเฉพาะอย่างยิ่งนะฮะศึกษาจากหนังสือที่มี หลากหลายนานาทัศนะจากนักวิชาการนะฮะได้เขียนถึงท่านที่เกี่ยวกับในเรื่องของภาวะผู้นำ นะฮะท่านเองไม่ได้ไม่ได้เป็นคนที่ศึกษาภาวะผู้นำนะฮะในส่วนของที่จะเป็นในเชิงของหลักการเท่านั้นแต่ท่านเนี่ยเป็นคนที่นำเอาหลักการนะฮะต่างๆมาสู่การปฏิบัตินะฮะโดยที่เป็น แบบอย่างทางสังคมนะฮะมากมาย นะฮะเดี๋ยวเราจะได้พูดกัน นะฮะดังนั้นเนี่ยนะฮะจึงเป็นที่มาผมผมก็เลยสนใจที่จะเขียนเกี่ยวกับในเรื่องของ ภาวะผู้นำแล้วก็ชีวประวัติของท่าน นะฮะในการที่จะนำมาสู่โดยใช้ ชื่อเรื่องว่า นะฮะภาวะผู้นำแนวใหม่ นะฮะทฤษฎีนำมาสู่การปฏิบัตินะฮะของ ท่านศาสตราจารย์นายแพทย์ดอกเตอร์กระแสชนะวงศ์ นะฮะเราอยากรู้ว่าทฤษฎีจริงๆเนี่ยที่เกี่ยวข้องกับภาวะผู้นำเนี่ยนะฮะเวลานำเอามาสู่การปฏิบัติแล้วเนี่ยนะฮะมันจะ สำลิดผลหรือว่าจะเป็นสิ่งที่อยากจะให้เข้าใจทฤษฎีง่ายๆ นะฮะผ่านในส่วนของการมุมมองนะฮะโดยสะท้อนจาก ภายนอกนั่นก็คือ outside in นั่นก็คือให้บุคคลภายนอกนะฮะที่เป็นที่รู้จักนะฮะเกี่ยวกับในเรื่องของ ชีวประวัติหรือว่า หรือว่าเคยร่วมงานนะฮะทั้งในด้านสังคมทั้งในด้าน การแพทย์นะฮะหรือว่าในด้านของ การศึกษานะฮะกับคุณหมอมานะฮะได้มาสะท้อนส่วนหนึ่ง และอีกส่วนหนึ่งที่สำคัญก็คืออยากให้ทางคุณหมอเนี่ยนะฮะได้ ในการที่จะสัมภาษณ์หรือว่าพูดคุย นะฮะกับผู้ที่มีส่วนได้ส่วนเสียกับคุณหมอ นะฮะอย่างแท้จริงนะฮะอาจจะเป็นตัวท่านเองนะฮะอาจจะเป็นครอบครัวนะฮะอาจจะเป็นลูกนะฮะอาจจะเป็นบุคคลที่ใกล้ชิด นะฮะแล้วมีส่วนที่ เห็นนะฮะในส่วนของ ความเป็นภาวะผู้นำของท่านนะฮะอย่างแท้จริง อันนี้ก็เป็นอีกส่วนหนึ่งที่อย่างที่ได้ได้กล่าวถึงว่าเราจะนำทฤษฎีนะฮะนำไปสู่การปฏิบัตินะฮะอ่านทฤษฎีแบบง่ายๆและเข้าใจได้ง่ายในการที่จะปฏิบัติได้อย่างแท้จริงได้อย่างไร นะฮะจึงเป็นที่มาส่วนหนึ่งนะฮะอีกส่วนหนึ่งที่สำคัญนะฮะที่จะบอกว่าเป็นแรงจูงใจในการที่จะอยากจะทำผลิตตำราตำราเล่มนี้ขึ้นมานะฮะก็เพื่อที่จะให้ให้เห็นถึง ในส่วนของคุณค่าต่างๆที่มันเกิดขึ้นนะฮะจากการที่เราได้รู้จักบุคคลสำคัญบุคคลหนึ่ง นะฮะที่ หลายหน่วยงานนะฮะ ต้องการนะฮะอยากได้นะฮะชื่อเสียงหรือว่าแม้กระทั่งอยากได้ ตัวของท่านไปนะฮะเป็นผู้บริหารหรือผู้นำ นะฮะตรงนี้เนี่ยแรงจูงใจอย่างหนึ่งนะฮะที่จะทำเนี่ยนะฮะผมได้ยินบ่อย นะฮะว่าท่านเนี่ยนะฮะได้พูดอยู่เสมอว่า นะฮะผู้นำเนี่ยต้องมีความรัก นะฮะความรักเป็นต้นทุนที่สำคัญของผู้นำ นะฮะความรักในที่นี้อาจจะนิยามได้หลายรูปแบบด้วยกัน นะฮะเดี๋ยวเราจะได้นิยามคำว่าความรักตรงนี้นะฮะก็คือความปรารถนาดีนะฮะความเมตตาความกรุณาความรักในเชิงของเอ่อทางพุทธศาสนาก็ได้นะฮะความรักในเชิงของเอ่อการ คือความรักต่างๆพวกนี้เกิดขึ้นของผู้นำเนี่ยมันไม่มีเงื่อนไข นะฮะมันเกิดจากใจ มันเกิดจากสิ่งที่แรงปรารถนาดี นะฮะมี passion นะฮะแล้วก็มี empathy นั่นก็คือมีความเห็นอกเห็นใจหรือว่าความเข้าใจผู้อื่น นะฮะตรงนี้เนี่ยนะฮะจะเป็นสิ่งที่จะนำเอามาสู่การขยายความของว่า ภาวะผู้นำนะฮะในยุคใหม่เนี่ยนะฮะสิ่งสำคัญก็คือจำเป็นที่จะต้องมีคำว่าความรักนะฮะเป็นต้นทุน นะฮะถ้ามีความรักแล้วเชื่อว่าสิ่งที่แสดงออกมาหรือว่าสิ่งที่จะ เห็นถึงพฤติกรรมของผู้นำนะฮะในในรูปแบบของ ผู้ตามเนี่ยนะฮะจะเห็นจากตรงนี้ว่าผู้นำคนนั้นเป็นยังไง นะฮะมีคุณลักษณะที่พิเศษยังไง นะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยในตำราเล่มนี้เนี่ยนะฮะจะเป็นส่วนหนึ่งที่ ผมจับได้ในหนึ่งประเด็นที่เกิดความน่าสนใจและเป็นแรงจูงใจอย่างยิ่งว่ามันเป็นสิ่งที่ใหม่ นะฮะแต่มีนักทฤษฎีได้ค้นพบอยู่เหมือนกันนะฮะอันนี้ก็จะได้นำเอามาสู่การที่จะประยุกต์แล้วก็ เพื่อที่จะให้เห็นเป็นรูปธรรมที่ที่ชัดเจนแล้วก็เกิดความเข้าใจได้ได้ง่ายๆ นะฮะ ส่วนรายละเอียดอื่นๆเนี่ยนะฮะผมเชื่อว่านะฮะในหนังสือเล่มนี้เนี่ย นะฮะก็จะประกอบสร้างไปด้วยนะฮะทั้งใช้คำง่ายๆก็คือทั้งที่มันเป็นศาสตร์แล้วก็มันเป็นศิลปะ นะฮะทั้งในส่วนของผู้นำ นะฮะแล้วก็ในส่วนของวัดวัดปฏิบัตินะฮะของผู้ที่เป็นต้นแบบในเชิงพฤติกรรมที่ผมผมอย่างที่กล่าวไว้ตั้งแต่ต้นนั่นก็คือผมเลือกก็คือท่านท่านหมอกระแสนี่แหละนะฮะที่เป็นต้นแบบในเชิงพฤติกรรมที่จะ สะท้อนให้เห็นถึงสิ่งที่มันเป็นศิลปะจริงๆนะฮะทั้งชีวิตที่ผ่านมานะฮะท่านประสบความสำเร็จในหลายๆด้านด้วยกัน นะฮะถามว่าคนที่ประสบความสำเร็จในโลกนี้ก็มีเยอะแยะมากมายมันก็ขึ้นอยู่กับสไตล์ของแต่ละบุคคลนะฮะขึ้นอยู่กับ เขาเรียกว่าในส่วนของ mindset เนี่ยเป็นส่วนที่สำคัญวิธีคิดนะฮะคนมีวิธีคิดที่แตกต่างกันนานาทัศนะ นะฮะถ้าอย่างอย่างท่านคุณหมอเนี่ยนะฮะท่านมีวิธีคิดที่ ที่ มี มีความเป็นตัวของตัวเอง นะฮะคิดยังไงก็ปฏิบัติอย่างนั้น นะฮะปฏิบัตินะฮะที่เป็นสิ่งที่ ยึดถือมาโดยตลอด นั่นก็คือในเรื่องของ ความมีวินัยในตัวเอง นะฮะในนั่นก็คือในเรื่องของความรับผิดชอบในตัวเอง แล้วก็ความมีน้ำใจให้กับผู้อื่น นะฮะแล้วก็ในส่วนของการที่จะมีส่วนร่วม นะฮะการที่จะมอบอำนาจให้กับผู้อื่นนะฮะลักษณะอย่างนี้นะฮะมันมีความหลากหลายแล้วมีมีความน่าสนใจนะฮะมันประกอบสร้างเข้ากับทฤษฎีผู้นำในหลายยุคในหลายสมัยด้วยกัน นะฮะมันอยู่ในตัวของทางทางคุณหมอเองนะฮะที่ท่านมีความถ้าเป็นในรูปแบบของพฤติกรรมของผู้นำต้องใช้คำว่าท่านมี consistency consistency ตรงนี้ก็แปลเป็นภาษาไทยนั่นก็คือท่านมีความคงเส้นคงวาในเชิงพฤติกรรม นะฮะถ้าเป็นพระเนี่ยเขาเรียกมีวัตรปฏิบัติที่ดีที่ชอบ นะฮะเพราะนั้นเนี่ยนะฮะตรงนี้เองจึงเป็นสิ่งที่ทำให้ผมมีความสนใจนะฮะเราถึงจะศึกษาเกี่ยวกับ ภาวะผู้นำนะฮะในตัวของคุณหมอกระแสนี่แหละ นะฮะในหลายๆด้านด้วยกันนะฮะโดยเฉพาะอย่างยิ่งนะฮะในตลอดชีวิตของท่านไม่ว่าจะเป็นในด้านของนักการเมืองนะฮะท่านก็ เป็นต้นแบบในเชิงพฤติกรรมมาแล้วนะฮะ ตั้งแต่สมัยนะฮะยุคสมัยก่อนจนถึงในปัจจุบันนะฮะก็ยังมีนะฮะบุคคลหลายคนที่จะมาให้ความสนใจและมาขอแนวคิดแนวปฏิบัติเกี่ยวกับทางการเมืองนะฮะหรือว่านักการศึกษานะฮะดังนั้นเนี่ยในปัจจุบันเองการศึกษาของท่านเนี่ยทั้งตลอดทั้งชีวิต นะฮะท่านบอกว่าท่านมีภาวะผู้นำมาได้จนถึงปัจจุบันก็เพราะการศึกษา ก็เพราะการศึกษาเป็นสิ่งที่สำคัญในการที่จะให้ชีวิตของท่านจากที่ไม่มีอะไรเลยนะฮะจนมาถึงปัจจุบันนะฮะท่านมีอย่างเดียวเพราะนั้นเนี่ยทั้งชีวิตท่านบอกว่าท่านจะทุ่มเทให้กับการศึกษาเพราะว่าโดยเฉพาะอย่างยิ่งการศึกษาในชนบทที่ เด็กหรือว่านักนักเรียนหรือนักศึกษาที่ที่ขาดแคลนโอกาสทางการศึกษานะฮะท่านจะ ใช้สโลแกนว่านะฮะการศึกษาของชนบทนั่นก็คืออนาคตของประเทศไทย นะฮะและในขณะเดียวกันอีกด้านหนึ่งที่น่าสนใจเกี่ยวกับวิถีชีวิตของท่านนั่นก็คือทางด้านของสังคม นะฮะทางด้านสังคมเนี่ยท่านเป็นผู้ริเริ่มนะฮะในการที่จะดำเนินการในการที่จะส่งเสริมสนับสนุนกิจกรรมทางสังคมหรือแม้กระทั่งการจัดตั้งองค์กรทางสังคมที่เป็นประโยชน์นะฮะในการให้บริการในหลายๆด้านด้วยกันซึ่งรายละเอียดเดี๋ยวจะกล่าวในในในหนังสือเล่มนี้นะฮะและอีกด้านหนึ่งที่ สำคัญไม่แพ้กันนั่นก็คือทางวงการแพทย์ ท่านถือว่าเป็นปูชนียบุคคลที่สำคัญนะฮะทางวงการแพทย์นะฮะตรงนี้เนี่ย ผมไม่ได้กล่าวอ้างลอยๆนะฮะแต่มีนะฮะผู้ใหญ่นะฮะหรือว่ามีองค์กรทางการแพทย์นะฮะหลายองค์กรนะฮะได้ มอบรางวัล นะฮะโดยเฉพาะอย่างยิ่งนะฮะรางวัลที่เป็นสิ่งที่น่าภาคภูมิใจนะฮะเกี่ยวกับตัวท่านนะฮะตั้งแต่อายุยังน้อยเลยนะฮะอายุสามสิบกว่าๆต้นๆได้รับรางวัลในระดับโลกนั่นก็คือรางวัลรามอนแม็กไซไซ ได้จากการที่เป็น ท่านทุ่มเทนะฮะให้กับวงการแพทย์ นะฮะตั้งแต่ชีวิตที่เป็นหมอสุขศาลานะฮะจนมีคนนำเสนอชีวประวัติของท่านไปเพื่อที่จะขอรับรางวัลนะในส่วนของรามอนแม็กไซไซซึ่งจากประเทศฟิลิปปินส์ซึ่งซึ่งถือว่าเป็นรางวัลที่ทรงคุณค่านะฮะอย่างยิ่งนะครับเพราะนั้นเนี่ยรายละเอียดเกี่ยวกับ สิ่งที่มันเป็นความสำเร็จแต่ละด้านเนี่ยจะประกอบสร้างในหนังสือเล่มนี้ด้วยนะฮะทำให้หนังสือมันมีความน่าสนใจนะฮะเอาแบบที่จะเขียนแบบอ่านง่ายๆนะฮะแต่ว่าไม่ได้เป็นหนังสือในเชิงชีวประวัติแต่มีสองส่วนด้วยกันอย่างที่เรียนตั้งแต่ต้นนั่นก็คือทั้งในเรื่องของหลักการแล้วก็เทคนิควิธีการหลักการนั่นก็คือศาสตร์เทคนิควิธีการนะฮะนั่นก็คือศิลปะที่คุณคุณหมอได้นำเอาในส่วนของเอ่อหลักการเกี่ยวกับภาวะผู้นำนะฮะมาปฏิบัติจริงนะฮะแล้วเห็นผลจริงแล้วเกิดผลสัมฤทธิ์ในเชิงประจักษ์ที่ได้พบเห็นกันโดยทั่วไป นะฮะสิ่งต่างๆเหล่านี้ก็จะมารวบรวมนะฮะ ด้วยการที่จะรังสรรค์ข้อมูลต่างๆออกมาเพื่อให้เห็นเป็นรูปธรรมที่ชัดเจนเพราะนั้นเนี่ยเสน่ห์ของหนังสือเล่มนี้เนี่ยนะฮะก็อยากให้ ชวนติดตามนะฮะแล้วก็สิ่งสำคัญก็คือถ้าใครมีข้อมูลก็ ที่เกี่ยวกับ ทางคุณหมอเองโดยเฉพาะอย่างยิ่งที่มันยังเป็นยังเป็นปัจจุบันนะฮะผมจะใช้คำคำคำนี้ก็คือภาวะผู้นำแนวใหม่ นะฮะทฤษฎีนำสู่การปฏิบัตินะฮะของนายแพทย์กระแสชนะวงศ์นะฮะเพราะนั้นเนี่ยมันจะต้องมีการ การผสมผสานกัน นะระหว่างผู้นำแต่ละยุคแต่ละสมัยจนมาจนกระทั่งในปัจจุบัน นะฮะซึ่งก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ นำเอาหลักวิชาการมาประยุกต์กับในส่วนของ บุคคลได้อย่างเหมาะสมลงตัว นะฮะก็อย่างไรก็ตามนะฮะ สิ่งที่มันจะเกิดขึ้นตรงนี้ได้เนี่ยนะฮะก็ต้องขอ ความร่วมมือร่วมใจแล้วก็ ถ้ามีใครมีข้อมูลนะฮะที่เกี่ยวข้องนะฮะกับทาง เกี่ยวกับ ของคุณหมอเองนะฮะในตัวผมเองผมก็จะ รวบรวมข้อมูลนะฮะตอนนี้ก็อ่านเกี่ยวกับชีวประวัติของท่านจากหลายเล่มด้วยกันแล้วก็ศึกษาจากเอกสารจากทางวิชาการบ้างนะฮะแล้วก็จากโซเชียลนะฮะที่เป็นสิ่งที่สำคัญที่ปรากฏเป็นหลักฐานสำคัญในการที่เกี่ยวข้องกับชีวประวัติของท่านนะฮะก็จะได้จากตรงนี้ได้ส่วนหนึ่งนะครับก็ต้องขอขอบคุณนะฮะ ทางมหาลัยเกิกนะฮะที่ ได้ ทำให้ผมนะฮะได้รู้จักกับทาง คุณหมอกระแส นะฮะแล้วก็นำมาซึ่งการความสนใจในการที่จะศึกษานะฮะเกี่ยวกับชีวประวัติต่างๆนะฮะเชื่อว่านะฮะ หนังสือเล่มนี้เนี่ยนะฮะจะเป็นประโยชน์นะฮะกับผู้ที่สนใจนะฮะแล้วก็จะเป็นเอกสารในทางวิชาการเพื่อที่จะนำไปสู่การอ้างอิงนะฮะที่เกี่ยวข้องกับ ภาวะผู้นำนะฮะในเชิงของการศึกษาต่อไปขอบพระคุณครับ